บอกฉันไม่พบเป็นเท่าไร บุคลิกก็ต้องเปลี่ยนสมัย ไม่อย่างนั้นฉันจะโดนแยกทางว่า จะทิ้งกันไปมีรักใหม่ ทิ้งหน้าตาเฉย โอ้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 ยน่ากลัวจริงๆฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ย สงสัยต้องลองให้รู้ไปเลยสักที วันนี้แม้จะเป็น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โนโตเล็กโนโตเล็กโนโตเล็กคือ การดีการดีการดีคือ ไอ้เจ้าตุ๊กแกน่ะมันไม่เท่า ก็ที่พวกเราเรียกว่าตัวกว่า ทั้งสู้ทั้งชนพุ่งเข้าชนทุกทาง
ว่าไง มาแล้วยังดีกว่ามาช้า มาช้ายังดีกว่าไม่มา
กุ้งแช่น้ำปลาของเราค่ะไว้ที่ ไม่แล้วก็
Yes sir น้ำใจหน่อยแล้ว เชื่อ นานๆออกมา hang out party ชวนเพื่อนไปท่องโลกราตรีอยู่ๆมันนั่งทำตาปิบๆท่าทางดูกลุ้มใจโดนใครทำร้ายหัวใจมาอาการมันฟ้องทั้งหน้าตาถ้าการโดนทิ้งคือกีฬาเธอคงได้แชมป์ไปเลยใครมันทำให้น้อยน้อยน้อยทำให้เธอง้อยไม่พูดไม่จา เห็นเธอเทไม่ยังคงต้องมีปัญหา ฮึบไว้ฮึบไว้ฮึบไว้ฮึบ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  เอามาเสีย เอามาเสีย เอามาสิอาการมันเป็นยังไงก็เล่ามาสิ มายังไงจะมาแบบไหนอะไรก็เล่ามาเซ่นาวียูยีโทรออกกดจนต้นปีเสียใจนั้นเหลือฉันดีว่า ฮัลโหลมาเซ่ ฮัลโหลมาเซ่ ฮัลโหลมาเซ่อาการมันเป็นยังไงก็เล่ามาเซ่โดนมายังไง
จะมาแบบไหนอะไรก็เล่ามาเซ่
อย่าเอาแต่ร้องใจเย็นสักแป๊บมีแค่พวกเราเพื่อนกันทั้งนั้น
โดนเทยังไง ใครทำเพื่อนฉัน เป็นไงเป็นกัน ดูแม่ไปลุยเอง
เธอเจ็บแค่ไหนไอ้นั้นต้องเช็ดเท่านั้นแต่ว่ามัน
มันฟังไม่ออกเลยเว้ย
เล่ามาเซ่
เล่ามาเซ่ เล่ามาเซ่อาการมันเป็นยังไงก็เล่ามาเซ่
โดนมายังไง
เจ็บมาแบบไหนอะไรก็เล่ามาเซ่
ยกมือมาเซ่แล้ว
สองมือหน่อยแล้ว ชูมือหน่อยชูมือหน่อยชูมือหน่อย อย่าออกมาอย่าออกมาอย่าออกอย่าออกอย่าออกมาอย่าออกมาอย่าออกมาอย่าออกอย่าออกอย่าออก เล่ามาเซ่ เล่ามาเซ่อาการมันเป็นยังไงกันเล่ามาเซ่โดนมายังไงจะมาแบบไหนอะไรกันเล่ามาเซ่
ลำไยไหทองคำ
สวัสดีค่ะ
พี่รู้ว่าลำไยคิวเยอะแต่ว่า มาเพลงเดียวขออีกเพลงได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะ
จัดให้แบบข้างล่างมันแบบ ฟุกคุณคุณฟุก จัดให้ข้างล่างแบบเต็มที่เลย
ได้
ข้างล่างพร้อมไหม อ้าวเต้นกับลำไยขอเสียงหน่อยแล้ว
เดี๋ยวขอแดนเซอร์ด้านล่างด้วยนะ ยายแหลมที่ตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแค่ได้ไว้จาพอดี พอคุณอาตรงตาแต่งเยือกกายยังนักแถวเอียงลายไม้ไปด้วยของเพลง พอลมหนาวพัดมายามราตรี ยายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นรัก ชีวิตยายแหลมนั้นนา ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแค่สู้ทนทำเก็บ นำมาลายเพลงพอต้องเกินก็ต้องมายืนละเลงอะไรทำทำเพลงให้ได้จังหวะนี้ มาอยากยายอย่าสายเร็วก็ดีสายที่ว่าที่ได้ขึ้นละทีกะตา โอ้ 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 ละนา วันนี้ยายลำแก่แล้ว ผมยาวสีขาวเก้าจัง หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารังไม่รู้คอยนั่งอภันวีเอาใจ เป็นอาชีพต้องแค่การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูที่พัทยาบ้านโพ บัดนี้ยายลำแก่แล้ว ผมยาว ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับลำไยหน่อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้น้องลำไยไปพักก่อนนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาต ขอ และพอเพลงนี้มาพี่แบบขออีกสักสามเพลงนะกันแต่ว่าเราไปไปพักแต่ว่าแดนเซอร์อยู่กับพี่ได้ไหม
อ๋อ อ๋อได้ค่ะงั้นเดี๋ยวฝากแดนเซอร์ไว้กับพี่มอสเลยหกคนเลยนะคะ
ได้ครับได้ครับฝากไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็ดีนะ
อาทิตย์
สักโอกาส
โอเคค่ะ
ขอเสียงกับลำไยหนึ่งครั้งนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
เรียกว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีใครรู้เลยอยู่ๆคุณโผล่เข้ามาเลย
ค่ะ
ยังไงฮะครับผมยังไงต้องเล่าแล้วล่ะยังไงเล่าเล่ามาซีเล่ามาซี
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้โอเค งานนี้เป็นยังไงคะงานแจมกันเนี่ย
จริงๆเนี่ยผมเนี่ยไปสนิทสนมกับแดนเซอร์ชายครับ
คุณสนิทแดนเซอร์ชายหรือแดนเซอร์หญิง เพราะเมื่อกี้ผมเห็นคุณเต้นกับแดนเซอร์ คุณริกรีมากเลยครับท่านมอส
แดนเซอร์หญิงเลยพี่วันนี้ภรรยามาอย่าพูดแดน
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เซอร์หญิง อุตส่าห์บอกแดนเซอร์ชายเลย
อ๋อเดี๋ยว
จริงๆแล้วถ่ายละคร ด้วยกันเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็
อ่า
อ๋อ
พอพักฉากแล้วก็นั่งคุยกันเอ้ยแบบ เออแบบเราหน้ามาทำเพลงสักเพลงหนึ่งอะไร
อื
อ่
เงี้ยแล้วน้องก็
ม
า
แบบ เป็นสายแดนซ์อยู่แล้วก็เลยทำเพลงแบบให้มันออกมาเต้นๆหน่อยเป็น
ค่ะ
อ่าอ่า
เพลงเล่ามาซิ
อ่า
นะครับแล้วก็เลย
อ๋อ
ได้ลำไยมา featuring กับพี่มอส
โอ
โหด้ที่สุด
อ่
ยก็คือคุย
เลยอะ
า
กันตั้งแต่ตอนละคร
เพราะว่าพอพอทำเพลงมานึกถึงแบบ น้องคนเดียวเลยคือแบบพอคุยกันปุ๊บว่าโอเคเดี๋ยวจะ
อืม
ค่ะ
ไปหาคำที่เหมาะกับน้องใช่
ด้วยกัน
อ๋อค่ะ
เป็นไงบ้าง
ออกมาเป็นเพลงแบบแดนซ์
ฮะเป็นไงบ้างที่เราทำงานกับพี่มอส
พี่มอสน่ารักค่ะ ก็รู้จักกับพี่มอสตั้งแต่ตอนถ่ายละคร แต่ว่าเราอาจจะแบบไม่คิวไม่ได้เจอกันบ่อย แต่ว่าเจอกันทุกครั้งหนูก็เกรงนะคะ เพราะว่าเป็นแฟนคลับพี่มอสแล้วก็ที่บ้านเป็นแฟนคลับด้วยแล้วพอพี่ม้อส
ครับ โอ
ที่บ้านด้วย
ชวนทำเพลงก็เลยรู้สึกว่าโอ้ครั้งหนึ่งในชีวิตเราจะได้ทำเพลงกับพี่มอสมัน
เนาะ
อ๋อ
มันภูมิใจมากๆค่ะพี่
มันเติมเต็มเราเลยนะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วครั้งแรกเนี่ยคือเป็นครั้งแรกที่แบบ ในกองถ่ายแล้วแบบเฮ้ยวันนี้ได้เจอลำไยอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็ดู TikTok ประจำเลยไง
เออเออ
เราไม่ได้ไปถึงไปถึงก็ไม่ได้ถามแบบลำไยนะลำไย
ดูดูรับได้หรือดูใคร
พี่มอสนะกลัวน้องไม่รู้จักไง
อ่า อ่าอ่า
เขารุ่นนุ้ย
แนะนำตัว
ได้นำตัว
แนะนำตัว
ต้องแนะนำตัวก่อน
เราคือไม่ได้ถามเรื่องอะไรนะลำไย
เออ
พี่ชอบใน TikTok ท่าเต้นไอ้อะไรเนี่ยท่าท่าเต้นน้องเต้นให้พี่หน่อยแบบให้พี่ดูหน่อยอย่างเงี้ย
เออเออ เออ
น้องเขาก็น่ารักเขาเต้นให้ดู
ก็เต้นให้ดู
ใช่นี่ดูดิมีมีท่าอะไรนะที่เต้นให้พี่ดู
ค่ะอันไหนนะคะ
ที่เต้นให้พี่ดูท่าอะไรนะ
อ่ะถ้าอะไรนะคะพี่มอส
พี่มอสเขาขอพี่มอสขอท่าไหน
มีหลายท่ามีหลายท่า
ท่าไหน
พอดีพี่ท่าเต้นอย่างนี้
อ๋อ
อะไรสักอย่างเนี่ย
อ๋อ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 ค่ะ
เออแล้วก็น้องก็เต้นให้ดู
อ๋
ครับ
ใช่
อค่ะ
ก็เลยติดใจกันมาเลย
เมื่อกี้
ใช่
แต่ผมว่าดูดูน้องหรือดูแดนเซอร์เอาจริงๆพี่มอส
ลุ้นแทบแย่ ใช่
โอ้โหช็อตช็อต ดูน้องเพราะว่าโอ้โหน้องแบบคิวเยอะแล้วก็คอนเสิร์ตแบบไป
เออ
งานเยอะมาก
ที่ไหนก็คนเยอะนะครับแล้วก็
เออ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วตอนที่อยู่ในในกองถ่ายเนี่ยน้องนี่แบบว่า พอไม่ได้ใส่ชุดคอนเสิร์ตนี่เป็นแบบเด็กกระโปรง
อีกคนนึงเลยเหรอเป็นอีกคนนึงเลยเหรอ
เด็กกระโปรง เป็นเด็กกระโปรงพอใส่ชุดปุ๊บ
โอ้โห
องค์ลงองค์ลงแม่เจ้าองค์ลง
ใช่
องลงนะ
ใช่ครับผม
เมื่อกี้ตอนนั้นลุ้นมากว่าเพราะน้องเขาแบบร้องขนาดไหนก็ตามน้องไม่มีเสียงหอบแม้แต่นิดเดียว
ครับ
แต่พี่มอสเนี่ยเมื่อ
เออ
เสียงพุ่งมาก
กี้ร้อง ใช่พี่มอสร้องมาตั้งแต่เพลงแรกอ่ะ
แล้วเพลงยายลำนี่เร็วเร็วมาก
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยแต่ได้แต่ได้ช่วยว่าได้
แต่พี่มอสได้ไหมพวกเรา
นี
ได้อยู่ส่งกำลังใจให้พี่มอสหน่อยเล
่
ขอบคุณครับ
มีป้ายไฟ
ย
ส่งกำลังใจให้กับลำไยด้วยเลยเพลงเล่าเล่ามาซิ
ด้วย
ครับ
ครับก็ก็สามารถได้ฟังจริงคนแรกที่เปิดคืออ้อมและเพื่อนผมอ้อม
อ๋อ อ้อมโชว์ให้เปิดแล้ว
เปิดไปแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไปหาฟังกันตาม YouTube แล้วก็
ค่ะ
Spotify ได้นะครับผม
อ่า
อ่า
เล่ามาซิ มอส featuring กับน้องลำไยครับผม
ค่ะ
เอ็ม วี ผมยังไม่เห็นเลย
ปีหน้า
อ๋ออีกเดือนเดียวอีกเดือนเดียวอีกเดือนเดียวจ้ะใจเย็น
อ๋ออีกไม่ อ๋ออีกเดือนเดียว พูดแต่ไกลเชียว
เพราะว่าเพราะว่าอะไรวะ เพราะว่าลำไยตอนนี้คิวไปถึงห้า
คิวร้องเลย
หกเก้าแล้ว
โอ้แม่เจ้า
เฮ้ย อีกสองปีข้างหน้า
พอจะหาคิวถ่ายเลยละคร
คิวหนุ่มแน่นเบอร์นี้เลยเหรอ
เอ็มวีแน่นแน่นมาก
โอ้โห
ค่ะเพราะเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวไปต้องมีงานต่อด้วยเราถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันดีกว่านะพวก
ครับ อ่ะโอ้นี่
จัดไป
เราโอเคมา
โอ้โห
เชิญเชิญ
ใจ อยากบอกจังเลยว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลย ฟองมาทำอ้อมค้อมมาทำมาดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยกับบ้านให้รีบโทรหา ว่าไงเอ้าเบอร์โทร เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าว่าไงว่าไง ฉันกำลังเข้าสู่ เอาหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอาก่อนไปใจให้เก็บรักษา ยอมจะมองเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย เฮ้ย แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าว่าไงว่าไงอ้าวอ้าวฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
รักจริงใจยกมือ เฮ้ สองมือครับรักมากสองมือ สองมือ เฮ้เฮ้ รักที่สุดสุดที่รัก ซ้ายขวาหน้าหลังยก ร้องแล้วไปกับเราด้วยนะครับ อะไร ยังน้อยทิ้งไว้ก่อน รักที่สุด มาเจอแล้วสิ นี่แหละคนนี้ เดินเดี่ยวมาหลายปีแต่คราวนี้สงสัยในการ เจอเธอแล้วใจเต้นแรง ขาแข็งมันสั่น หายใจไม่ทัน เป็นอาการว่าของเธอ พลังที่เข้าไปอัดเอาไว้หัวใจจะระเบิด ธนูมันพุ่งใส่ปิดใจไว้ไม่ทันเลยต้องเปิด เดินเหม่อไปทั้งวัน โลกสั่นแผ่นดินไหว เป็นเหตุที่หัวใจ ความจริงใจ ที่มีให้กัน เริ่มขึ้นมา ความจริงใจ ที่อย เหมือนเดิม เราจะผูกใจไว้ด้วยกัน
พี่อ้อยกับน้องเป้นะคะ
อะไรอ่ะ แจก
ไม่เตรียมเอามาฝากแฟนคลับแต่ไม่มัวแต่เต้นค่ะ
ทำไมครับ อ๋อได้นะพี่
อุ้ยอ๋อ
ขออนุญาตเอ่อเอ่อ
แจกเลยนะพี่เนาะแจกใช้เออใช้
ร่อนไปสักอันนะคะ
จะไปแจกกันยังไงคะเนี่ย
เวลาตอนนี้เลย อาทางไหนกรี๊ดดังให้พี่ใหม่ส่งไปทางนั้น
วัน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 อุ้ย
รักษาโลกร้อนนะคะ
น่ารัก
เราเลยต้อง
พี่ใหม่พี่
มาก
ใช้ผ้าแบบนี้ค่ะพี่อ้อยเอ๊ะเก็บให้พี่อ้อยดี
ใช่แล้ว อุ้ยเดี๋ยวก็อ่าอันนี้แจกทุกคนก่อนเพราะทุกคนอยากได้
จ้ะขออนุญาตนะคะแฟนคลับมา
พี่ใหม่พี่ใหม่ม้วน
ได้
ไกลมาก
ม้วนหน่อยม้วนม้วนหน่อย
เลยค่ะ
ม้วนหน่อยม้วนหน่อย
ม้วนหน่อยม้วนหน่อย
คล้ายๆเราเนี่ย
ใครอยากได้ยกมือขึ้นอ่า
โอเควันเดย์ไปเย้
อ่า
ม้วนต่อครับ
โอ้ยจะได้ไกลกว่านี้ไหมอ่ะน้องใหม่
อ่ะทางขวา
อ่ะทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนอ่ะโอ้โห
เนี่ย อ่า
เราไม่ตบตีกันครับ
เดี๋ยว
แรกไง
อ่า
เออจริงๆมันสามสิบกว่าปีอ่ะใช้คำ
สามสิบกว่า
สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปี
พวกเราทันอัลบั้มชุดแรกของพี่ใหม่ไหมครับ ถ้าทันขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว โอ้โหพี่เห็นไหม
โอ้
การทันแบบนี้บ่งบอกว่าเราโตมาด้วยกัน
ใช
ถูกต้อง
่
อ่ะจำได้ไหมว่าอัลบั้มชุดแรกคือใหม่
ใหม่ไม้บัว
ตอนนี้ก็เป็นใหม่หลายไม้มากเธอไม่รู้จะมาไม้ไหนในการดู
หน้าสามค่ะ
<laughs> นะคะในๆมาที่นี่แล้วเดี๋ยวจะให้ใหม่ถ่ายรูปกับทุกคนด้วยตรงนี้นะคะ
ดีครับ ตรงกลางเลยครับพี่ใหม่ครับ
โอเค
ค่ะขออนุญาตนะคะใครที่จะเซลฟี่ร่วมกันขยับมาสักนิดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นธรรมเนียมนะคะของ
นะฮะ
Mountain Face ใช่ไหมปี
ใช่
ใช่
ที่แล้วเราก็ถ่ายไปแล้ว
ครับ นี่ฮะตากล้องผมมาแล้ว
ขยับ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 ไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะอากาศเออ
ถ้าเธอไม่ยอมให้กลับ มันกลับมาไม่ได้ก็คงต้องยอมอยู่ตรงไหน อยู่กับฉันก็คงไม่ได้การ ถ้าอย่างนั้นคงต้องวางให้เธอเลี้ยง กระโดดขึ้นมาซะ กระโดดขึ้นมาซะ ด้านหน้าหนาวส่งเสียงให้ข้างหลังหน่อยครับ วันนี้เจตรินทีมมาถึงที่ SOUND ABOUT สองแล้ว เห็นหน้าเพื่อนๆแบบนี้วันนี้มีทุกเพศทุกวัยเลย มองลงไปส่วนใหญ่ตัวแม่ทั้งนั้นเลย เพียบเลย วันนี้อยากจะเอาเสื้อมาแจกเยอะๆ โอเคไหมเพื่อน โอเค เรามีปืนยิงไปทางด้านหลังด้วยนะเพื่อนยกมือหน่อยนะฮะ ชูเลยชูเลย วันนี้เอาแบบนี้ดีกว่า เสื้อตัวต่อไปนี้จะมอบให้กับน้องคนไหนที่หนาวหนาวอยู่ยกมือไว้หน่อยดิ
ชูไว้เลยจ้าชูเลย
เดี๋ยวเราจะยิงเสื้อไปตรงจุดที่ใครที่หนาวที่สุด
เออ
ใครหนาวยกสองมือมารอผมไว้หน่อยสิฮะ
ชูเลยจ้า
ผู้ไหนหนาวนะยกสองมือขึ้นมาไว้นะฮะ แล้วเอามือของเราไปแตะไหล่เพื่อนที่มากับเราหรือคนที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุดนะ คู่ไหนแตะแล้วส่งเสียงให้ผมหน่อยนะฮะ กอดกันแน่นๆแล้วเราจะยิงเสื้อแล้วนะเพื่อนๆโย่ตรงไหนเสียงดังยกสูงผมยิงไปทางนั้นทันที เราจะนับพร้อมๆกันที่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตรงไหนนี่ชูมือสูงๆ ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว โอเคเพื่อนๆหนาวแบบนี้ใครอยากได้เสื้อยกสองมือขึ้นมาโยกพร้อมกันผมจะพาทุกท่านไปขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดกันหน่อย ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ด ขึ้นมาสวรรค์ชั้นเจ็ด ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ดเจ็ดก็ผมเป็นคนชอบเจ็ดเจ็ด Yeah I come back ครั้งที่เจ็ดอัลบั้มชุดที่เจ็ดเปิดทั้งวันทั้งคืนไปเซเว่นเจ็ดเจ็ดเจ็บไปเจ็บมายังไม่เข็ดกลับมาอีกทียังไม่เสร็จเห็นเด็กแรปมาทั่วบ้านทั่วเมืองจะได้ไม่ come back ทำให้แรปสั่นสะเทือนต้องความสดนี่เรื่องที่ไม่บิดเบือน เค เอ วันกลับมายืนจะหาว่าไม่เตือน เจ็ดทีไม่ได้เจ็ดปีดีเจให้ผมไปกับเจ็ดทีวันนี้คืนดีก็วันนี้คืนดีอยากจะปาร์ตี้ก็ต้องดีเจ็ดวันลองเจ้าพยาเจ็ดสกีเจ็ดลำเอาแบบคำคำผมก็แค่เล่นคำแต่ว่าคำคำไม่ได้ทำผมได้ทำเป็นประจำแค่อยากชวนก็ก็นะนะ คือมาสวรรค์ชั้นเจ็ดนะ คือมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ คือมาสวรรค์ชั้นเจ็ดนะ คือมาสวรรค์ชั้นเจ็ดเซ่ ก็ผมเป็นคนชอบเจ็ดขอเสียงหน่อย ขอสองมือ ขอเสียงหน่อยนะฮะ Say ho สโนไวท์ที่ว่าแสนสวย แข่งรถแข่งเจ็ตสกีจะโลกทั้งปีก็ยังต้องใช้เบอร์เจ็ดโตโยต้ามาสด้าไม่สูแต่ถ้าบีเอ็มมาขับมาดูก็คงซีรีส์เจ็ด
เอาขึ้นมาแล้วเปิดไฟฉายให้ผมคนละดวงได้ไหม
เปิดเลยครับผม
ผมขอไฟฉายคนละดวงด้านหน้าด้านหลังนะฮะ ขอดวงเดียวขึ้นมาเลย
ช่วยเลยจ้า
เดี๋ยวเรามาทำความตกลงว่า
และผู้สบายก็พบกับความจริงนั้น โลกที่มันไม่มีดอกไม้เหลืออยู่ เพราะเธอได้ไปมากมายเท่าไรก็ไม่รู้ แต่ไปไม่เคยดูจะเหลืออยู่ได้อย่างไร
ขอบคุณครับ
คอนเสิร์ตอวสานแล้วครับท่านผู้ชม ลุงดำ YouTube ก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับคอนเสิร์ตอวสานแล้วครับท่านผู้ชม
ช่วยมันถืออันพ่อช่วยมันถือ ช่วยมันถืออันพ่อช่วยลูกสาวถือช่วยใครถือ ลืมเลยไหม ฮะ ไม่มีอะไรช่วยมันถืออันพ่อช่วยมันถือ
ลุงดำ YouTube ก็ขอ ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ช่วยมันถืออันพ่อช่วยลูกสาวถือช่วยใครถือ
ลืมเลยไหม
ฮะ ไม่มีอะไร